เพราะคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ เสียงศักดิ์สิทธิ์นี้จะเข้าไปชโลมทั้งร่างกายและจิตใต้สำนึกของคุณ ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกดี มีพลังในการใช้ชีวิตมากขึ้น มันจะช่วยปลดปล่อยพลังงานลบที่คุณได้พบเจอในวันนี้ หรือวันก่อนๆ ให้ออกไปจากชีวิตของคุณอย่างฉับพลัน เหลือไว้แต่พลังบวกและกำลังใจที่จะช่วยให้คุณผ่านอุปสรรคทั้งปวงไปได้อย่างง่ายดาย แล้วคุณก็สามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณได้ง่ายขึ้นและมากขึ้นนั่นเอง เพราะคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ขณะที่คุณรับฟังอยู่นี้ หากคุณรู้สึกง่วง ก็อนุญาตให้ร่างกายของคุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ แล้วหลับไปได้เลย เพราะถึงแม้ว่าคุณจะหลับ แต่จิตใต้สำนึกของคุณจะยังคงได้ยินเสียงนี้อยู่ตลอดเวลา จิตใต้สำนึกของคุณทำงานตลอดเวลา ตอนนี้นะคะให้คุณหายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกยาวๆ ผ่อนคลายสบาย ให้คุณรับรู้ถึงพลังงานลบ หรือพลังความเครียดและความกังวลต่างๆ ค่อยๆ ล่องลอยเหนือตัวคุณ แล้วค่อยๆ ลอยออกไปจากลำตัวของคุณ คุณสัมผัสได้ถึงพลังงานลบ ค่อยๆ เลื่อนออกไปจากห้องนอนของคุณ จากคนในครอบครัวของคุณ คุณเห็นพลังงานลบ ค่อยๆ เลื่อนลอยออกไปจากบ้านของคุณ จากห้องทำงานของคุณ มันค่อยๆลอยไปไกลแสนไกล เหลือไว้แต่ตัวของคุณ ที่พร้อมรับพลังบวกเข้ามาในชีวิต ตอนนี้ให้คุณรู้สึกได้เลยว่า พลังงานลบที่คุณเคยมีมันถูกล้างออกไปแล้ว คุณมีอิสระจากสิ่งเหล่านั้นแล้ว ตอนนี้นะคะ ดิฉันกำลังส่งพลังงานบวก ไปให้คุณ ให้คุณรับพลังบวกนี้ไว้ ที่หน้าผากของคุณ และหนังศีรษะของคุณ หน้าผากและหนังศีรษะของคุณรู้สึกสบาย และผ่อนคลาย ให้คุณเอาความสบายนี้ ไปไว้ที่ตาของคุณทั้งสองข้าง ตาของคุณทั้งสองข้าง รู้สึกเบา สบายและผ่อนคลาย ยิ่งคุณพยายามจะลืมตามากขึ้นเท่าไหร่ ตาของคุณก็ยิ่งผ่อนคลาย สบายมากขึ้นเท่านั้น เปลือกตาของคุณปิดสนิท แต่คุณรู้สึกสบาย และผ่อนคลาย ให้คุณเอาความสบายนี้ ไปจับไว้ที่จมูกของคุณ จมูกของคุณหายใจเข้า รู้สึกโล่งสบาย หายใจออก ก็รู้สึกผ่อนคลาย สบายมากขึ้นเรื่อยๆ ความสบายนี้ค่อยๆเลื่อนลง ไปที่ปากของคุณ ริมฝีปากของคุณ รู้สึกผ่อนคลาย สบาย ลิ้นของคุณรู้สึกผ่อนคลายสบาย ขากรรไกรของคุณ รู้สึกผ่อนคลาย สบาย ความสบายนี้ ค่อยๆ แผ่ไปยังไหล่ และแขนของคุณทั้งสองข้าง แล้วค่อยๆ ปล่อยลงให้ห่างจากหูของคุณ คุณรู้สึกสบาย และผ่อนคลาย หูของคุณได้ยินแต่เสียงของดิฉันเท่านั้น ให้คุณรู้สึกดี มีพลัง สะบักของคุณ ได้ผ่อนคลาย สบาย ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายสบาย พลังบวกที่ทำให้คุณรู้สึกดีนี้ ค่อยๆเลื่อนลงไปที่ลำคอของคุณ ทั้งภายในและภายนอก ทำให้คุณรู้สึกสบาย และผ่อนคลาย เซลล์ทุกๆส่วนในร่างกายของคุณ ดูดซับพลังบวกนี้ แล้วเก็บไว้ให้คุณแต่เพียงผู้เดียว ทำให้คุณรู้สึกดี มีพลัง และกำลังใจ และมีร่างกายที่แข็งแรง พลังแห่งความสุขนี้ แผ่กระจายไปยังลำตัวของคุณ ทั้งภายในสู่ภายนอก คุณรู้สึกดี มีความสุข ความสุขนี้ค่อยๆเลื่อนลง ไปยังหน้าท้องของคุณ กระเพาะอาหารของคุณ และทุกๆส่วน ในลำตัวของคุณ คุณได้รับพลังแห่งความสุขนี้ พลังแห่งความสุขนี้ ค่อยๆเลื่อน ลงไปยังสะโพกของคุณ ทั้งภายใน และภายนอก คุณรู้สึกผ่อนคลาย สบาย แผ่พลังความสบายนี้ ไปยังขาท่อนบนของคุณทั้งสองข้าง ลงไปยังเข่า และฝ่าเท้า ไปจนถึงปลายเท้าของคุณทั้งสองข้าง คุณรู้สึกดี รู้สึกสบาย ผ่อนคลาย ให้คุณเก็บความรู้สึกนี้ไว้ ในจิตใต้สำนึกของคุณ ให้คุณอนุญาตให้พลังแห่งความสุขนี้ แผ่กระจายไปยังร่างกายของคุณ ตั้งแต่ศีรษะ จรดปลายเท้า และจากปลายเท้า ขึ้นไป จรดหนังศีรษะของคุณ ให้คุณรู้สึกถึงพลังบวก และพลังแห่งความสุข เลื่อนขึ้นเลื่อนลง แบบช้าๆ อยู่ตลอดเวลา เมื่อคุณผ่อนคลายเต็มที่แล้ว คุณจะสามารถสัมผัส และรับรู้ ถึงพลังที่เลื่อนขึ้นเลื่อนลง อย่างนุ่มนวล ซึ่งทำให้คุณรู้สึกดีเป็น2เท่า 3เท่า และรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ เหมือนคุณได้อาบพลังวิเศษ และรับรู้ถึงพลังวิเศษนี้ เข้าชโลม ในจิตใต้สำนึกของคุณ ให้คุณรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณ ก็จมอยู่กับพลังแห่งความสุขนี้ คุณรู้สึกดีรู้สึกสบาย ผ่อนคลาย ตอนนี้นะคะ ให้คุณ จินตนาการถึงพลังงานสีเขียว ที่อ่อนละมุน เข้าไปชโลมตรงหน้าอกของคุณ และลำตัวของคุณ พลังงานสีเขียว หมายถึงพลังงานแห่งความรัก เป็นความรักที่จักรวาลส่งไปให้คุณ ให้คุณได้สัมผัสพลังงานสีเขียวนี้อย่างอบอุ่น พลังงานแห่งความรักนี้ชโลม เข้าไปที่หัวใจของคุณ ทำให้คุณรู้สึกดี มีพลังในการใช้ชีวิต ทำให้คุณสัมผัสได้ ถึงความรัก ที่คุณมีให้กับตัวคุณเอง ให้คุณรู้สึกเหมือนได้กอดตัวเอง ให้คุณบอกกับตัวเองในใจว่า ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่าง จะค่อยๆดีขึ้น ตามลำดับ ทุกสิ่งทุกอย่าง จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้นะคะ ให้คุณพูดกับตัวเองในใจ หรือจะให้เสียงนี้ เข้าไปชโลมในจิตใต้สำนึกของคุณเพียงอย่างเดียวก็ได้ เพราะมัน มีค่าเท่ากัน ต่อแต่นี้เป็นต้นไป ชีวิตของฉันจะดีขึ้นและดีขึ้นในทุกๆวิถีทาง ฉันรู้สึกดีมีพลัง และมีความสุขเหลือเกิน หัวใจของฉันมีพลังวิเศษ ที่จะทำให้ฉันรักตัวเอง และภูมิใจในตัวเองมากขึ้น และมากขึ้นในทุกๆวัน เมื่อฉันรักตัวเองมากขึ้นแล้ว สิ่งดีๆในจักรวาลนี้ จะถูกส่งมาให้ฉันโดยอัตโนมัติ ฉันรู้สึกดีและมีพลัง และมีความสุขเหลือเกิน หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ ผ่อนคลายสบาย ฉันรู้สึกดีรู้สึกสบาย ผ่อนคลาย ฉันประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันมีความรักที่อบอุ่น ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน เงินหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างง่ายดาย การงานของฉันดีขึ้น และดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ทุกอย่างในชีวิตของฉัน ค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และดีขึ้นในทุกๆวัน ฉันดึงดูดความโชคดี ฉันคู่ควรกับความรักที่อบอุ่นจากคนรอบข้าง เพราะฉันรักตัวเองและฉันก็รักพวกเขา ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล จักรวาลนำสิ่งดีๆมามอบให้ฉันอยู่ตลอดเวลา เพราะฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ฉันดึงดูดความโชคดีในทุกๆด้านของชีวิต ฉันรู้สึกดีมีพลัง และมีความสุขเหลือเกิน หัวใจของฉันมีพลังวิเศษ ที่จะทำให้ฉัน รักตัวเอง และภูมิใจในตัวเองมากขึ้น และมากขึ้น ในทุกๆวัน เมื่อฉันรักตัวเองมากขึ้นแล้ว สิ่งดีๆในจักรวาลนี้ จะถูกส่งมาให้ฉัน โดยอัตโนมัติ ฉันรู้สึกดีและมีพลัง และมีความสุขเหลือเกิน หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ ผ่อนคลายสบาย ฉันรู้สึกดีรู้สึกสบาย ผ่อนคลาย ฉันประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันมีความรักที่อบอุ่น ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน เงิน หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างง่ายดาย การงานของฉันดีขึ้น และดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ทุกอย่างในชีวิตของฉัน ค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และดีขึ้น ในทุกๆวัน ฉันดึงดูดความโชคดี ฉันคู่ควรกับความรัก ที่อบอุ่นจากคนรอบข้าง เพราะฉัน รักตัวเองและฉันก็รักพวกเขา ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล จักรวาลนำสิ่งดีๆมามอบให้ฉัน อยู่ตลอดเวลา เพราะฉัน คู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ฉันดึงดูดความโชคดี ในทุกๆด้านของชีวิต ตอนนี้นะคะให้คุณ หายใจเข้าลึกๆและหายใจออกยาวๆ ผ่อนคลายสบาย เก็บความรู้สึกดีๆนี้ไว้ ในจิตใต้สำนึกของคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการ จิตใต้สำนึกของคุณ จะนำเอามันออกมาให้คุณได้ใช้ โดยอัตโนมัติ ให้คุณรู้สึกดีรู้สึกสบาย และผ่อนคลาย ปล่อยให้ความรู้สึกดีนี้ แผ่ไปยังทุกๆส่วนในร่างกายของคุณ ให้คุณขอบคุณตัวเอง ที่อนุญาตให้ตัวเอง ได้รับพลังบวกนี้ เอาความรู้สึกดีนี้ เก็บไว้ในตัวของคุณ ทั้งยามหลับ และยามตื่น ให้คุณโชคดี มีความสุข ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต รักพวกเราทุกคนนะคะ